สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมมาลัก,กเมนและภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า 28J n e t l e r ปี2002หลังจากที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมได้รับรายงานว่าห้องวิจัยลับในเมืองแคมบริดจ์ได้มีการทดลองกับลิงเชมเ็นซีอย่างผิดกฎหมาย กลุ่มของพวกเขาจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือเพื่อปลดปล่อยพวกมันโดยไม่ได้สนใจคำเตือนของนักวิทยาศาสตร์ที่ห้ามไม่ให้ปล่อยพวกมันออกมาเพราะในเลือดของมันนั้นติดเชื้อระบาดที่ร้ายแรงมากทว่ายังพูดไม่ทันขาดคำหญิงสาวกว็ได้ทำการเปิดกรงมันออกก่อนที่เขี้ยวของมันจะฝังไปที่คอของหญิงผู้เคราะห์ร้ายทันทีในตอนนั้นเชื้อร้ายได้เข้าสู่กระแสะเลือด มันกัดกินสติปัญญาของมนุษย์และเพิ่มพลังทางกายภาพอย่างน่าเหลือเชื่อแม้กระทั่งดวงตาก็เปลี่ยนไปเป็นสีแดงเหมือนสัตว์ป่าและนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายที่ทุกคนที่นั่นได้เห็นก่อนที่เชื้อจะติดจากหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นสองและมันก็แพร่กระจายออกไปทั่วทุกมุมโลก28วันให้หลังของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในตอนนี้บ้านเมืองกลับกลายเป็นสถานที่รกร้างไร้ผู้คนและสิ่งมีชีวิต มีเพียงชายผอมแห้งที่มีน้าม้าจิมที่ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลด้วยความสับสนหลังจากที่เข้านอนโคมาจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ชายหนุ่มเดินสำรวจทุกๆซอกมุมแต่ก็พบเพียงถนอนที่ไม่ได้รับการดูแลและไม่มีแม้แต่สัญญาณสิ่งมีชีวิตอื่นๆจนกระทั่งตอนนั้นประตูเบิดได้ถูกเปิดออกอย่างชา้ชาๆเผยให้เห็นร่างของมนุษย์ที่ถูกทับถมกันอยู่ใจกลางอารามจิมนั้นตะโกนทักทายออกไปทันที โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือความผิดพลาดอย่างมาหันเมื่อเหล่าผู้ติดเชื้อมันได้ลุกขึ้นมาก่อนจะจู่โจมเข้าใส่เหยื่อย,อย่างดุร้ายดวงตาสีแดงของบาดหลวงนั้นจ่มชัดในสายตาก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาจิมเป็นรอยแรกในตอนนี้เขารับรู้ถึงบางอย่างที่ผิดปกตินั่นจึงทําให้จิมตัดสินใจใวิ่งหนีออกมาพร้อมกับเหล่าผู้ติดเชื้อที่ไล่หลังตามมาติดจิมเกือบไม่รอด หากเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือจากสองบุคคลปริศนาที่ช่วยคว่างระเบิดไฟใส่ผู้ติดเชือ้อจนในที่สุดพวกมันก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในปั๊มน้ํามันก่อนที่เสียงระเบิดนั้นจะดังขึ้นแทบจะในทันทีหลังจากประสบการณ์เฉียดตายครั้งนี้คนทั้งสามก็ได้พากันเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนที่พวกเขาจะแนะนําว่าตนชื่อมาร์กและเซรีนาในตอนนั้นทั้งคููได้บอกอีกว่าไวรัสมันอยู่ในกระแสเลือด ที่สามารถแพร่ออกไปได้ทุกคนแห่งมันเกิดขึ้นเร็วมากและไม่ใช่แค่ที่นี่แต่มันกระจายออกไปทั่วทั้งโลกสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีรัฐบาลหรือทหารหน้าไหนที่จะมาช่วยพวกเขาไว้อีกแล้วซึ่งอันดับแรกที่จิมเป็นกังวลมากก็คือพ่อและแม่ของเขานั่นเองแต่มาร์กก็บอกว่าเขาจะออกไปตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด บทเรียนแรกที่เขามอบให้นานก็คืออย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวและถ้าอยากมีชีวิตรอดก็ให้เดินทางแค่ตอนกลางวันเท่านั้นการเดินทางจึงเริ่มขึ้นอีกทีในวันต่อมาหลังจากนั้นไม่นานจิมก็ได้พบว่าครอบครัวของเขานั้นได้ตายจากไปแล้วเพราะพวกเขาเลือกที่จะฆ่าตัวตายดีกว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ศพแห้งกรัง ของคนทั้งสองนอนอยู่ข้างๆกันโดยที่ในมือของผู้เป็นแม่ได้ถือจดหมายลาตายเอาไว้อย่างแน่นในตอนนั้นจิมได้แต่อ่านข้อความซ้ำไปซ้ำมาสีน้าจึงปลอบใจเขาขึ้นมาว่าพวกเขาทั้งคู่โชคดีแล้วที่ได้ตายอย่างสงบแต่นั้นก็ไม่ทำให้ชายร่างผอมดีใจขึ้นมาเลยสักนิดเขาใช้เวลาในตอนกลางคืนเปิดดูวิดีโอที่ครอบครัวเคยถ่ายเอาไว้โดยที่ไม่รู้เลยว่า แสงไฟนั้นมันจะรอให้พวกซอมบี้เข้ามาหาถึงที่มันพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างพร้อมจะกัดเขาอย่างบ้าคลั่งและในขณะที่จิมเสียเปรียบอยู่นั่นเองมีดด้ามยาวของมาร์กก็ได้สับเข้าใส่มันแบบไม่ยังจนมันลม้มลงไปกองกับพื้นทว่าในตอนนั้นสีน้ากลับพบว่ามาร์กนั้นโดนกัดมาด้วยถึงจะเป็นเพื่อนร่วมทางกันมาตลอดแต่นั่นก็ไม่ได้ทําให้เธอลังเลแต่อย่างใด เธอใช้มีดฟันไปที่เพื่อนก่อนที่เขาจะกลายร่างทามกลางสายตาของจิมซีน้าก็เลยบอกไปว่านายจะมีเวลาแค่1 0บถึงยี่สิบวิเท่านั้นที่จะฆ่าเขาก่อนติดเชือ้อแล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าคนพวกนั้นจะเคยเป็นใครมาก่อนเพราะถ้านายติดเชือ้อฉันก็ไม่ลังเลที่จะฆ่านายเหมือนกันหลังจากที่พูดจบทางครูก็เริ่มออกเดินทางอย่างไร้จุดหมายแล้วจิมก็ได้พบว่าตึกสูงที่พวกเขาผ่านมานั้น มันมีห้องห้องนึงเปิดไฟอยู่เขาจึงเดินเข้าไปที่นั่นทันทีซึ่งในระหว่างการขึ้นบันไดอยู่นั้นอยู่ๆเสียงของผู้ติดเชือมันก็ได้ดังไกลเข้ามาเรื่อยๆทางหนีทางเดียวที่มีอยู่เห็นจะเป็นการวิ่งตรงไปข้างหน้าเท่านั้นใน,นตอนนั้นความกดดันแผ่ออกมาทุกวินาทีกระทั่งชายชุดดำรูปสูงใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบอกให้พวกเขา ไปตามทางเดินห้อง157ส่วนตรงนี้เขาจะรับมือกับมันเองใช้เวลาเพียงไม่นานเหล่าผู้ติดเชือ้อมันก็โดนจัดการโดยใช้ข้างหน้าอย่างอยู่มดัดชายคนนั้นมีชื่อว่าแฟรงเขาอาศัยอยู่กับแฮนนาผู้เป็นลูกสาวกันสองคนแต่ก็ดูเหมือนว่าที่แห่งนี้จะไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไปน้ำดื่มเริ่มหายากหรืออาหารก็แทบไม่มีนาสายตาของซีนา เห็นว่าพวกเขานั้นดูสิ้นหวังกว่าที่คิดถึงแม้ว่าทั้งคู่จะดูเป็นคนดีแต่หากเริ่มเป็นตัวถ่วงของเธอเมื่อไหร่เธอก็พร้อมที่จะทิ้งพ่อลูกไปทันทีระหว่างนั้นแฟรงก์ยังโชว์วิทยุสื่อสารที่บันทึกเสียงของทหารให้กับพวกเขาฟังว่ามันมีสถานที่ปลอดภัยไม่ไกลาจากเมืองนี้ตั้งอยู่หากไปที่นั่นพวกเขาจะได้รับการคุ้มกันจากทหารเป็นอย่างดีและก็ดูเหมือนว่า นี่จะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟรงเลดูแต่ทั้งด้านของซีนากลับเห็นว่ามันอันตรายเกินไปที่จะไปอย่างสถานที่ที่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าอย่างไงก็ตามหลังจากที่ปรึกษากันเสร็จข้อสรุปก็ออกมาว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงดูสักตังนั่นจึงทำให้พวกเขาวางแผนขับรถออกเดินทางทันทีในตอนนั้นรถยนต์วิ่งผ่านอุโมงค์ใต้ดินโดยที่จิมพยายามเตือนพวกเขาเลยว่า เราควรจะอ้อมไปอีกทางเพราะในอุโมงค์แห่งนี้มันทั้งมืดและน่ากลัวมันอาจจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ก็ได้ถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่มีใครฟังอยู่ดีและเรื่องที่เขาเตือนนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆเมื่อย,อย่างรถมันแตกจนไม่อาจขับรถต่อไปได้และในจังหวะที่กำลังเปลี่ยนยางอยู่พวกเขาก็มีเรื่องให้ตื่นต้นอีกครั้งเพราะเหล่าผู้ติดเชื้อมันได้วิ่งเข้ามาในอุโมงค์เหมือนฝูงมด พวกเขาทั้งหมดจึงต้องควบคุมสติและเปลี่ยนยางกันอย่างเร่งด่วนโชคดีที่เหตุการณ์นั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แวะเข้าห้างเพื่อสะสมสเสบียงก่อนจะเข้าไปจอดในปัม๊มเพื่อตุนน้ามันสาหรับการเดินทางทางจิมเองก็ได้ปลิกตัวเข้าไปในร้านเบอร์เกอร์ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพและผู้ติดเชื้อเด็กที่กำลังอยู่โจมเขา ใช้ร่างผอมน,นั้นจึงตอบกลับไปด้วยใช้ไม้เบสบอลฟาดไปที่มันหลายครั้งดูเหมือนว่าความกลัวของจิมมันได้หายไปแล้วตั้งแต่ที่เขาเผชิญหน้ากับพวกมันมาโดยตลอดส่วนทางเซลี่เองเธอก็เปลี่ยนความคิดที่มีอคติต่อสองเพราะลูกนี้เหมือนกันเพราะแบบนั้นมิตรภาพจึงได้ก่อตัวขึ้นมาช้าๆและในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่เป้าหมายแต่พอไปถึง มันกระไรซึ่งทหารอย่างที่วิทยุเคยบอกในตอนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่แล้วหลังจากที่พบแบบนั้นแฟรงค์เป็นคนเดียวที่ดูจ้หัวเสียมากที่สุดเขาจึงเดินไปเดินมาก่อนจะเข้าไปไล่อีกาที่กำลังจะแทะกินศพอยู่ข้างบนและไม่มีใครคาดคิดว่าเลือดของศพมันจะหยดลงมาใส่ตาของเขาอย่างพอเด็ดพอดีในตอนนั้นแฟรงค์รู้ตัวเลยว,ว่า เขากำลังจะเปลี่ยนไปเป็นพวกมันนั่นจึงทำให้แฟรงคบอกรักลูกและบอกให้ลูกอยู่ห่างๆพ่อไวนั่นคือคำสั่งเสียสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะกลายร่างโดยสมบูรณ์ซึ่งยังไม่ทันที่จิมจะฆ่าเขาจูจูกระสุนปริศนาก็ได้ยิงเข้าใส่แฟรงจนเขาล้มลงไปนั่นเป็นฝีมือของทหารที่ออกมาลัดตระเวนแถวนี้หลังจากนั้นพวกทหารก็ได้นำคนที่เหลือรอดไปที่ฐานทัพ ซึ่งมีหัวหน้าชื่อว่าเฮนรีประจำการอยู่ที่น,นั่นและเอาเข้าจริงๆทหารก็เหลือไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนอกจากนี้คนทั้งสามก็เป็นผู้เลวรอดกลุ่มแรกที่มาเจอสถานที่แห่งนี้นั่นจึงทำให้ทหารตอนรับเป็นอย่างดีแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นสีหน้าเธอก็ไม่ได้สบายใจเพราะการสูญเสียแฟรงค์มันก็ททำให้เธอสงสารเฮนนาจับใจ จิมจึงได้แต่เข้าไปจูบปลอบเธอให้เธอใจเย็นลงก่อนที่เขาจะไปหาเฮนรี่ผู้เป็นเจ้าบ้านที่อาสาแนะนำสถานที่ให้กับจิมเขาบอกว่ารอบๆสนามยามันเต็มไปด้วยกับดักและเครื่องทุ่นระเบิดไว้สำหรับป้องกันผู้ติดเชื้อและในสวนข้างหลังนั้นก็มีผู้ติดเชื้อที่โดนล่ามคอเอาไว้อยู่ตกดึกวันเดียวกันเหล่าผู้ติดเชื้อมันก็ได้ล้อมเข้ามา แต่ไม่มีตัวไหนเลยที่ข้ามเขตมาได้เพราะโดนกับดักก่อนที่มันจะโดนกระสุนเจาะจนพุนใชัยชนะในครั้งนี้จึงตกเป็นฝ่ายของมนุษย์อย่างง่ายดายก่อนที่พวกทหารจะเข้ามารุมร่มกับเฮลีนาแต่ก็โชคยังดีที่เฮนรีเข้ามาห้ามลูกน้องก่อนในตอนนั้นเองทหารก็ได้สารภาพกับจิมอย่างลับๆว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนกระจายข่าววิทยุนั่นเองแต่ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลืออย่างที่ใครๆคิด เพราะเขานั้นได้ทําข้อตกลงกับสมาชิกไว้ว่าจะหาผู้หญิงมาให้เพื่อเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เอาไว้หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นจิมก็ตัดสินใจพาศีนาและเฮนนาออกไปจากที่แห่งนี้ทว่ามันก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะตัวเขาเองนั้นโดนฟาดเข้าที่หัวก่อนที่จะโดนจับมาขังไว้กับนายทหารอีกนายที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำเฮนรี่เช่นเดียวกันขณะนั้น นายทหารได้พูดบางอย่างกับจิมว่าจริงๆแล้วพวกเราโดนกักอยู่ในเกาะแห่งนี้ตั้งหากมันไม่มีทางเลยที่เชื้อจะแพร่ผ่านมาหาสมุทรหรือพวกเขาไปได้ความจริงก็คือโลกทั้งโลกยังเป็นปกติยกเว้นแต่ที่นี่เพียงเท่านั้นกระทั่งในวันต่อมาคนทั้งสองได้ถูกพาตัวเข้าไปในป่าเผื่อที่จะฆ่าถิง้งแต่แล้วมันก็เกิดเหตุปืนลั่นทำให้จิมหลบหนีออกไปได้ในตอนนั้นนั่นเอง ที่เขาได้เห็นเครื่องบินเคลื่อนผ่านไปซึ่งมันก็ทําให้เขาเชื่อเรื่องทฤษฎีของนายทหารคนนั้นมากขึ้นไปอีกส่วนทางซีเรนาและเฮนนาพวกเธอนั้นก็โดนสั่งให้ไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมพร้อมให้กับพวกนายทหารแน่นอนว่าเธอยอมตายดีกว่าที่จะต้องมาทําอะไรแบบนี้แต่ก่อนที่จะได้กินยาฆ่าตัวตายจูจูเฮนรี่ก็พบความผิดปกติบริเวณรั้วกันเขาจึงออกไปดูลาดเหล่าพร้อมกับลูกน้องอีกหนึ่งคน ในที่แรกไม่มีใครพบกับความผิดปกติเลยสักคนและจากการชะล่าใจนั่นเองมันก็ทําให้ในายทหารนายหนึ่งโดนจิ้มเล่นงานอย่างเงียบๆก่อนที่จิ้มนั้นจะนําศพทหารไปไว้ในรถที่แฮรรี่ขับออกมาฝั่งแฮรรี่ที่กลับมาแล้วเห็นว่าศพของลูกน้องนั้นอยู่ในรถมันก็ทําให้เขาเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแถมรถจนของเขายังถูกตัดสายไปอีกนั่นจึงทําให้เขารีบวิ่งหนีผู้ติดเชือ้อ เพื่อกลับฐานประจำการขณะดเดียวกันจิมก็ได้กลับไปที่ฐานและทำการปลดปล่อยผู้ติดเชือ้อออกมาแพร่เชื้อใส่คนข้างในแล้วมันก็ได้ผลเมื่อผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นการไล่ล่ายอย่างบ้าคลัง่งมันก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยที่จิมสังเกตการอยู่นอกหน้าต่างซึ่งหากเขาพบว่ามีใครรอดจากผู้ติดเชื้อมาได้เขาก็จะลงมือฆ่ามันด้วยตัวเองอย่างไร้ความปราณี แม้แต่ในตอนนี้ที่เขาพบว่าเซเลนากำลังโดนล็อกคอจากนายทหารอยู่มันจึงทำให้ความอดทนของเขาหมดลงทันทีจิมนั้นได้ลงมาจากช่องข้างบนก่อนที่เขาจะหาโอกาสจัดการกับศัตรูด้วยการจิกหัวมันกระแทกเขาใส่ผนงังและใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างถิ่มทะลุดวงตาของมันแล้วเสียงกรีดร้องเฮือกสุดท้ายมันก็ดังออกมาทั่วบริเวณเซเลนานั้นได้แต่มองจิมที่ตัวเต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับตั้งท่ายกมีดฟันที่เขาแต่แล้วเธอกลับหยุดมือเอาไว้เมื่อพบว่าจิมไม่ได้ติดเชือ้อณตอนนั้นคนทั้งสองจึงหันหน้าจูบกันด้วยความดีใจแต่เห็นหน้าที่เข้ามาเห็นทีหลังกลับเข้าใจผิดว่าจิมกำลังจะกัดหญิงสาวอยู่นั่นจึงทำให้เขาโดนขวดฟาดไปที่หลังเต็มๆหลังจากนั้นกระดายเวลาออกไปจากที่สุดอันตรายแห่งนี้ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด พราะพวกเขาได้เจอกับแฮนรี่ที่ดักรอยอยู่ในรถซะก่อนทันใดนั้นเขาก็ได้ยิงปืนไปที่จิมอย่างไม่ล,งลังเลทางแฮนนาที่ไม่ชอบแฮนรี่มาตั้งแต่แรกนั้นเธอจึงวิ่งขึ้นไปออกรถก่อนจะหักพวงมาลัยให้แฮนรี่เข้าไปใกล้ๆผู้ติดเชือ้อจนในที่สุดเขาก็โดนมันลากออกไปทะลวงส้ตายคาทีแล้วต่อจากนั้นคนทั้งสามก็หนีออกมาได้สำเร็จชายร่างพร้อมตื่นขึ้นมาอีกที ในบนเตียงสะอาดแห่งหนึ่งและบาดแผลก็ได้รับการรักษาดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดินทางมาถึงหุบเขาที่เงียบสงบและห่างไกลาจากพวกอมนุษย์ซึ่งในระหว่างที่อยู่ในบ้านเล็กๆหล,ล,ลังนั้นเองเซเลน่าก็นั่งเย็บผ้าอยู่และแล้ววันหนึ่งมันก็ได้นําออกมาใช้จริงผ้าผืนนั้นมันคือสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือจากเครื่องบินที่พวกเขารอคอยมันมาตลอดในตอนจบนั้นคนทั้งสามยิ้มให้กันด้วยความดีใจ โดยที่หวังว่าอนาคตครั้งหน้าจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDB ไปถึง7.6คะแนนแล้วถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ